สวัสดีครับ ผมชื่อศิรวิทย์ปิ่นปั่นนะครับ ชื่อเล่นชื่ออเล็กซ์ มาจากประเทศไทยนะครับ จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ปีนี้เรียนอยู่ชั้นปี Year 12 นะครับ จากโรงเรียน Mount Albert Grammar School นะครับ หรือว่าสั้นๆว่า MAGS นะครับ
สวัสดีครับ ผมพิรวัตรเฟื่องตะเคียนนะครับ ชื่อเล่นชื่อพีท ตอนนี้กำลังเรียนศึกษาอยู่ Year 12 นะครับ ที่ Mount Albert Grammar School หรือ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยทางพ่อแม่ของผมเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบศึกษาของต่างประเทศนะครับ จริงๆก็มีประเทศสิงคโปร์ ประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พ่อแม่ผมได้ไปศึกษาเกี่ยวกับระบบ NCEA นะครับของ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งค่อนข้างตอบโจทย์กับระบบการศึกษา หรือว่าเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศไทยนะครับ ก็ เขาก็เลยตัดสินใจให้ผมมาเรียนที่นี่นะครับ
ก็คนที่นี่ก็ friendly ดีมากครับ ก็บอกว่าต้อนรับได้อย่างดีมาก เขาก็บอกว่าถามชื่ออะไรพวกนี้ครับ ก็คือจะสามารถทำความรู้จักกับเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ ช่วงแรกอาจจะมีเพื่อนน้อย อาจจะบอกว่าอยู่กับคน international ที่มาด้วยกันก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว อยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นครับ ครูที่นี่ก็ดีด้วยครับ
ก็โรงเรียน Mount Albert Grammar School นะครับ เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนจากหลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเอเชียเองก็ตามหรือว่าเป็นยุโรปนะครับ ก็ทุกๆคน friendly มากๆนะครับ แล้วก็ น่ารักมากๆ เราสามารถเข้าไปทักเข้าไปคุยได้เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ระบบการศึกษาจะเป็นการเลือกวิชาเรียนนะครับ ก็ผม ได้เลือกมา 6 วิชานะครับ ก็วิชาที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่า จุดมุ่งหมายของผมที่มาที่นิวซีแลนด์ก็จะเป็นการเรียนภาษาอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ก็
ก็ที่นี่มี หลายวิชาให้เลือกนะครับผมก็อย่างที่บอกครับเลือกได้ตั้ง 6 วิชา แล้วก็ ส่วนตัวผมชอบเป็นดราม่าครับ ก็เรียนการ